สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่จังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ มาถึงจังหวัดสุรินทร์เป็นครั้งแรกนะคะ รู้สึกภูมิใจมากที่ได้มาเยือนถิ่นของพี่จาพนม เพราะว่าเป็นฮีโร่ในฝันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในช่วงที่เคยเรียนอยู่ต่างประเทศ มีเพื่อนๆชาวต่างชาติมาถามถึง tonyjaa tonyjaa ณ เวลานั้นเรารู้สึกแบบภูมิใจมาก แล้วก็วันนี้ได้มาเยือนเป็นครั้งแรกรู้สึกมีมนต์ขลังอย่างบอกไม่ถูก ผ่านอำเภอปราสาทมาก็เจอตรงนี้เลยค่ะ มีเห็นมีคนจอดกันเยอะแยะก็เลยแวะเข้ามาดูบ้าง เห็นว่าเป็นสวนน้ำนะคะ สวนน้ำวาหวานค่ะ ใครที่มาเป็นครอบครัวพร้อมเด็กๆก็ต้องแวะที่นี่เลยนะคะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ แต่เราคงจะไม่เหมาะกับที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวที่เขาบอกว่าส่องเห็นเมืองเขมรดีกว่าค่ะ เพื่อนบ้านเรา แต่ที่นี่เขาก็มีจุดขายอุปกรณ์ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจลองแวะดูนะคะ ไปต่อกันดีกว่าค่ะ สำหรับเราต้องไปดูที่ท่องเที่ยวธรรมชาติดีกว่าเนาะ เนื่องจากเราออกจากกรุงเทพค่อนข้างสายนะคะ มาถึงที่นี่ก็ค่อนข้างบ่ายๆแก่ๆ ค่อนข้างจะเย็นแล้วด้วย ก็จะไปดูช่วงเวลาเย็นๆกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่อากาศยังดีอยู่เลยค่ะ สดใสมากเลย แล้วก็วันนี้ไม่ร้อนจริงๆค่ะ อากาศดี มาถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน มองเห็นระยะไกลๆเป็นหน้าผานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน จะส่องเห็นเพื่อนบ้านเราไหม มีพระพุทธรูปด้วยนะคะ อยู่ตรงนั้น ว้าว วิวดีอะ อากาศดีๆนะคะ ที่นี่ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ทั้งออกซิเจน โอโซนมากันเต็มค่ะ เต็มปอด สูดได้เต็มปอดเลยนะคะ นี่ค่ะ จุดเช็คอินผามะนาวค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ ประทับใจเลย คุ้มค่าค่ะที่ขับรถมา หายเหนื่อยเลยนะคะท่านผู้ชม ต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากๆที่ได้มีโอกาสมาเยือนที่นี่นะคะชอบบรรยากาศที่นี่มากๆเลยนะคะ ไม่อยากกลับเลย อยากกางเต็นท์นอนที่นี่ แต่ว่าเขาไม่อนุญาตอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปหาที่พักกันโรงแรมในเมือง
You know, I think I'll tell you the story.
หลังจากที่ได้มาพักที่นี่หนึ่งคืนแล้วก็รู้สึกดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เช้านี้เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านช้างกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปทำงานในมหาลัยตอนบ่าย พอดีแอดมินมางานส่วนตัวด้วยนะคะ พอดีมีสอนนักศึกษาในมหาลัยช่วงบ่าย เดี๋ยวช่วงเช้าเราไปเที่ยวกันค่ะ อากาศที่หน้าโรงแรมบรรยากาศเขาก็ตกแต่งได้สวยงามนะคะ โรงแรมก็สะอาดค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ คืนละ เจ็ดร้อย รวมอาหารเช้าด้วย สงบดีค่ะ ดีใจมากนะคะที่ได้มาเยือนถิ่นของพี่จาพนม หรือพี่ tonyjaa ของเรา เป็นฮีโร่มาตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะคะ ตอนนี้ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปให้ถึงถิ่นหมู่บ้านช้างให้ได้ โรงแรมเขาดูดีสะอาดนะคะ แล้วก็บริการดีชื่อ The Wood นะคะ แล้วเขาก็ตกแต่งออกมาเป็นแนว Wooden นะก็คือป่าไม้ต่างๆ สวยงามค่ะ ทานอาหารเช้าเสร็จจากโรงแรมก็ออกมาเลยนะคะ เพราะว่าจะรีบมาดูว่าช่วงเช้าอากาศที่นี่เป็นยังไง แล้วก็ไม่ผิดหวังด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีมาถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายเขียนบอกราคานะคะ ว่าผู้ใหญ่และเด็กเท่าไหร่ก็ไม่แพงค่ะ ได้เวลาเข้าไปพิสูจน์กันแล้วค่ะ ว้าว ใหญ่มาก เข้าไปดูกันเลยค่ะ ช้าง ช้าง เรามาหาช้าง ช้างอยู่ไหนเนาะ เจอแล้วหนึ่งตัว แต่เขาไม่ขยับค่ะ ไปต่อ ไปต่อ ไปหาต่อกันค่ะ ไปเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ ตรงนี้เป็นจุดพระพิฆเนศหรือเปล่า มีผู้คนมาสักการะบูชานะคะ เดี๋ยวเรามากราบกันด้วยค่ะ อุ้ย นั่นใคร มาแล้ว เจ้าบ้าน เจ้าบ้านมาแล้ว อากาศวันนี้ดีมากนะคะ ไม่ร้อนเลย แล้วก็แบบ อืม ลม มีลมพัดมาตลอดด้วย เออ ก็เพิ่งรู้นะว่าที่นี่แบบไม่ค่อยร้อน เดินมาด้านหลังกันนะคะ ก็จะเห็นมี เอ่อ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ศาลาเหรอ ที่มีช้างอยู่หลายตัวเลยนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านของน้องๆ นี่เลย จุดนี้เลยที่เราเพ่งเล็งกันมา มองขึ้นไปบนยอดเลยนะคะ แล้วเราจะมาพิชิตยอดนี้กันค่ะ <laughs> ไปพิสูจน์กันค่ะว่าจะไหวไหม เริ่มขึ้นมาทีละชั้น เราก็จะมีพักทุกชั้นนะคะ น่าจะห้าหรือเจ็ดชั้นโดยประมาณ แต่ว่าเห็นบอกว่ามีลิฟต์นะคะ แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่ให้ขึ้น ก็ต้องเดินขึ้นบันไดกันไป แต่ละชั้นเราก็จะพักดูวิวไป ก็จะเห็นทั่วทั้งหมู่บ้าน เขาเรียกว่าหมู่บ้านตากลางนะคะที่นี่ ไปค่ะ ไปดูกัน อันนี้ยังไม่ใช่จุดสูงสุดนะคะ เป็นประมาณชั้นสามค่ะ มองไปรอบๆก็สวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนสูงสุดกันค่ะ ถึงแล้ว ได้ยินเสียงหวูดไหมคะ เห็นว่าเป็นหวูดที่จะเรียกช้างเพื่อเข้าการแสดงแล้วนะคะ เดี๋ยวประมาณ สิบโมงเนี่ย เราก็จะเข้าไปร่วมดูการแสดงช้างพร้อมกันนะคะ ตรงนั้นจะเป็นจุดอนุสาวรีย์ที่เราเพิ่งผ่านมานะคะ ที่มีคนกราบไหว้ เราก็เดินมาข้างหลังกัน พี่ๆน้องๆช้างเขาก็เตรียมตัวเดินเข้าไปรวมตัวกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ รอบแรกนะครับวันเสาร์วันนี้หยุดยาวต่อเนื่องครับผม
มารวมตัวกันตรงนี้แล้วนะคะ
วันเสาร์นะครับรอบแรกคนอยากจะลงมาให้อาหารช้าง มีอาหารช้างจำหน่ายชุดละยี่สิบบาทนะครับผมดูแลช้างกันต่อไปนะฮะ ก็เชิญตามอัธยาศัยได้ครับยังไม่โดนครับ คุณผู้ชมยังไม่ได้ชมฮะ
น้องๆเขาก็ออกมาต้อนรับนะคะ มาแสดงความสามารถพิเศษ มีปาโป่ง มีวาดภาพสีน้ำมันต่างๆด้วยนะคะ ภาพที่วาดได้นี่ก็จะมีการประมูลขาย เผื่อใครอยากได้เป็นที่ระลึกนะคะ ปาโป่งค่ะ ปาโป่ง
ใจ ยังแต่น้องไม่
เตรียมตัวทานอาหารและไปสอนกันนะคะ อร่อยมาก แซ่บมากค่ะ วันนี้มีภารกิจส่วนตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสอนนักศึกษาสักครู่ แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวเมืองสุรินทร์กันต่อ แล้วก็จะมีไปแถบ อ่า อุบลราชธานี ไปต่อในแถบอีสานกันนะคะ วันนี้ทานอาหารเย็นกันที่เมืองสุรินทร์ค่ะ อยู่ริมท้องนาเลยนะคะ แล้วก็โอ้โห อากาศต้องบอกว่าแบบสวยมากเลยค่ะ ประทับใจสุดๆเลยที่ได้มาสุรินทร์ครั้งนี้นะคะ เช้าวันนี้อยู่ที่อุบลแล้วนะคะ มาที่วัดหนองปาพงค่ะ เช่นเคยค่ะ ตามสไตล์แอดมินนะคะ ก็จะขอเข้าวัด ตักบาตรแล้วก็กราบพระอาจารย์นะคะ ในแต่ละสถานที่ที่เราไป ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อชานะคะ จะมีทั้งประวัติแล้วก็มีทั้ง เป็น เอ่อ หุ่นขี้ผึ้งนะคะ เรามากราบท่านกันตรงนี้ค่ะ จริงๆ แอดมินได้มาปฏิบัติหน้าที่ในเขตภาคอีสานประมาณ สี่ห้า วันนะคะ แต่ก็ได้เก็บภาพรวบรวมมาให้แฟนๆ ได้ดูกันประมาณนี้ วันนี้เรามาตักบาตรเช้ากันนะคะ ก่อนกลับกรุงเทพกันค่ะ ก็มีครูบาอาจารย์มารับบาตรนะคะ เราตักบาตรกันตรงนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้าแล้วก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพกันค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณอาหารเช้าที่อำเภอวารินนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าถิ่นเขาก็พามา ทานอาหารเช้าเป็นก๋วยจั๊บญวน ต้องบอกว่าอร่อยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ เส้นเหนียวนุ่มมากๆเลย แล้วก็มีทั้งกระดูกหมูมีตีนไก่ค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดคลิปกันที่นี่เลยนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ